Hello students สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนกันเรื่อง adverbs of frequency นะคะ ก็คือคำในการบอกความถี่นะคะคำกริยาวิเศษบอกความถี่เนาะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนนำ students book ขึ้นมานะคะ แล้วก็ workbook ขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายไปตามสไลด์นะคะ วันนี้นักเรียนสามารถดูจากในหนังสือคู่ไปได้เลยคือหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูสไลด์ก่อนนะคะ ดูว่ามันคืออะไรเนาะอ่ะ adverb of frequency นะคะ หรือคำกริยาวิเศษบอกความถี่นะคะ ซึ่งเรามันเป็นคำที่ใช้บอกความถี่ของเหตุการณ์ต่างๆ หรือการกระทำต่างๆ ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างเช่น เรากินนมบ่อยไหม เราอ่านหนังสือบ่อยไหมแบบนี้นะคะ เนี่ยจะใช้พวก adverb of frequency เข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งคำ adverb of frequency นะคะ มันก็จะไล่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ always แปลว่าสม่ำเสมอนะคะ ไล่มาเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คำว่า usually ก็คือโดยปกติก็คือทำบ้างแต่ว่าจะไม่บ่อยเท่า always นะคะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ normally หรือ generally นะคะ โดยทั่วไปเนาะ เป็นปกติทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่า often กับ frequently นะคะ แปลว่าบ่อยๆ เนาะ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคือคำว่า sometimes นะคะ แปลว่าบางบางครั้งค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือคำว่า occasionally นะคะ แปลว่าบางโอกาสเนาะ ซึ่งจะไม่บ่อยมากอันเนี้ยนะคะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ คือคำว่า seldom ก็คือนานๆครั้งนะคะ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคำว่า hardly ever หรือคำว่า rarely นะคะ ซึ่งมันจะแปลว่าแทบจะไม่เคย แทบจะไม่นะคะ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือคำว่า never แปลว่าไม่เคยนะคะ คือไม่เคยทำเลยแบบเนี้ยต้องใช้คำว่า never นะคะ ต่อไปนะคะ เอ่อ จะบอกตำแหน่งนะคะของคำ adverb of frequency พวกนี้นะคะ ว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งที่สามารถอยู่ได้เลยก็คือ อยู่หน้าคำกริยาหลักค่ะ นี่นะคะ ในประโยคตัวอย่างที่เขาให้มา I always get up early กริยาหลักนะคะ นี่คือคำว่า get up คำนี้นะคะ get up ซึ่งจะต้องเอาไปไว้หน้ากริยาหลักเนาะ เอา adverb of frequency นะคะ ถ้าเราไม่ใช้ always เราใช้ sometimes ได้ไหมก็ได้ แล้วแต่เราค่ะ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ความบ่อยของเรานะคะ เนี่ย I always get up early ฉันตื่นแต่เช้าเสมอ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น sometimes มันก็จะเป็น I sometimes get up early ฉันตื่นเช้าเป็นบางครั้งแบบนี้เนาะ เออ ต่อไปนะคะ อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะอยู่ได้ก็คือถ้าในประโยคนั้นมีคำ verb to be verb to be verb to be ก็คือ is am are ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำว่า am เนาะ is am are พวกนี้ เราจะต้องเอา adverb of frequency พวกนี้นะคะ ไปไว้ข้างหลัง verb to be นะคะ อย่างตัวอย่างก็คือ I am never late for work ฉันไม่เคยทำงานช้าเลยเนาะแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนนำ workbook ขึ้นมานะคะ workbook คือเล่มสีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็เปิดไปที่เพจยี่สิบแปดกับ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดสองหน้า สองหน้าด้วยกันนะคะ นักเรียนดูในหนังสือหน้าที่ สามสิบเจ็ด ได้เลยนะคะ ซึ่งในชั้นป .สี่ เนี่ยคุณครูลืมบอกไปว่าในชั้นป .สี่ อ่ะเราจะเรียนคำ adverb of frequency แค่ สี่ คำเองค่ะ คือคำว่า always เนาะ always คือคำนี้นะคะ แปลว่าเสมอเนาะ แล้วก็ often แปลว่าบ่อยๆ เนาะ แล้วก็ sometimes ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ และอีกคำหนึ่งที่เราจะเรียนก็คือคำว่า never นะคะ อย่างนี้เนาะ จะเรียนอยู่แค่ประมาณ สี่ คำนี้เองเนาะ ก็จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างอะ always ก็ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ often ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดลงมาอีกหน่อยเป็น sometimes ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ never เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ เนาะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด ก่อนเนาะ ตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ highlight the adverbs of frequency highlight ก็คือนักเรียนรู้จักปากกาไฮไลท์ไหมเอ่ยที่มันเป็นสีสีนะคะ ที่เราใช้ปากกาเน้นข้อความนั่นเองเนาะแต่ทีเนี้ยอ่ะคุณครูจะขีดเส้นให้ดูหรือถ้านักเรียนคนไหนไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้สีขีดเส้นได้เลยอ่ะดู ประโยคที่หนึ่ง number one บอกว่า I always wake up at seven in the morning ฉันมักจะตื่นนอนเวลากี่โมงคะเจ็ดโมงเช้าเป็นประจำเลยเออเสมอเลยบ่อยมาก เขาให้วงเอ่อให้ highlight adverb นะคะ adverb of frequency อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งก็จะคือคำว่า always คำนี้นะคะเนาะต่อไปข้อที่สอง number two Tom never drinks coffee Tom never drinks coffee Tom ไม่เคยดื่มกาแฟเลย ก็ต้องวงที่คำว่า never อันนี้เนาะ number three Alice often plays with the dolls Alice ชอบเอ่อจะเล่นกับตุ๊กตา เป็นไง often ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ often จำได้ไหม often อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือเป็นประจำแหละเสมอเลยเออก็ขีดที่คำว่า often นะคะ วงกลมไป นักเรียนไฮไลท์ได้นะคะ ไฮไลท์ได้ มีไฮไลท์ก็ไฮไลท์เนาะ ต่อไป number four Dad sometimes swims in the pool พ่อจะว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเป็นบางครั้ง sometimes คือบางครั้งเนาะ ก็วงกลมคำว่า sometimes นะคะ ต่อไปตอนถัดไปค่ะ มาดูอีกฝั่งนึงเนาะเขาให้ Put the words in the correct order and write the sentences นะคะ ก็คือให้เอาคำที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ มาเรียงให้มันเป็นประโยคที่ถูกต้องเนาะ แล้วก็เขียนลงไปเนาะ เราก็จะต้องเอาประธานมาก่อนใช่ไหมคะ เวลาเรียงในการใช้ adverb of frequency เนาะ ครูบอกไปแล้วนะคะ ว่าจะต้องเอาประธานมาก่อนใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย adverb of frequency ใช่ไหมคะ แล้วค่อยเป็น verb หรือคำกริยาหลักเนาะ อ่ะ ดูข้อที่หนึ่งนะคะ คำที่เขาให้มาเราก็เรียงได้เป็น he often reads a book in the, the evening นะคะ ต่อไป number two อะไรมาก่อนเอ่ย มี I มี eat meat แล้วก็ never ต้องเป็น I ใช่ไหมคะ I never eat meat แบบนี้เนาะ never คำนี้นะคะ คือ adverb เนาะ adverb of frequency นะคะ ในประโยคนี้ number three she มี goes to the beach แล้วก็ sometimes เอาอะไรมาก่อนคะ she เนาะ แล้วก็ sometimes goes to the beach แบบนี้นะคะ อย่าลืมใส่จุด full stop ด้วยนะคะ เวลาจบประโยคเนาะ ต่อไป number four my sister watches T V at home often ก็ต้องเป็น my sister often watch T V at home แบบนี้ number five มี you eat spicy food never ก็ต้องเป็น you never eat spicy food เนาะ you never eat spicy food แบบนี้ค่ะ number six มี they มี go to bed มี at nine o'clock แล้วก็มี always นะคะ ก็ต้องเป็นประธานมาก่อนก็คือ they always go to bed at nine o'clock เนาะแบบนี้ โอเค ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะ กดหยุดคลิปวิดีโอเนาะ หรือไม่ก็กดย้อนดูใหม่หลาย ๆ รอบก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า เนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ เขาให้เรา choose and write นะคะ ก็คือให้เลือกเนี่ยคำที่เขาให้มาในวงกลมเนาะ แล้วก็วง แล้วก็เขียนลงไปนะคะ เลือกวงกลมแล้วก็เขียน ดู number two I come to school at seven thirty every day ฉันไปโรงเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่งทุกวันเลย อืม แล้วอีกประโยคนึงก็บอกว่า I จุดจุด come late ฉันอะไรไม่รู้มาสายเลย ต้องเป็น never หรือ often คะ ถ้า never คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเนาะ ถ้า often เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเป็นประจำใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น never เนาะ ก็วงกลม never ไปนะคะ นี่ข้อนี้วงกลม never นะ ต่อไป number three Bob is very good at swimming Bob ว่ายน้ำเก่งมากเลย He จุดจุด wins the race เขาชนะในการแข่งขัน เขาต้อง never หรือ always เอ่ย เขาต้องชนะในการแข่งขัน ต้อง ถ้า never คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้า always คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องเป็น always ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนวงกลมเนาะ แล้วก็เขียนลงไปด้วยนะคะ number four Sally like to eat bread Sally ชอบกินขนมปังมากเลย She จุดจุด goes to the bakery แล้วหล่อนก็จะไปที่ร้านขนมปัง ต้องเป็นคำว่าอะไรคะ often หรือว่า never ถ้า often อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า never คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นคำว่า often เนาะ นี่ often เขียนด้วยนะคะ วงแล้วอย่าลืมเขียนนะ ต่อไป number five Robert likes birds Robert ชอบนกมากเลย He จุดๆ feed them in the garden เขาก็จะให้อาหารพวกมัน พวกมัน them ในที่นี้หมายถึงนกนะคะ หมายถึง birds เนาะ ที่ในสวน เขาจะเป็นไง ถ้าเขาชอบแปลว่าเขาจะให้อาหารหรือไม่ให้อาหาร นักเรียนคิดว่าให้หรือไม่ให้คะ อาจจะต้องให้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น never มันคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องแปลว่าไม่ให้ เพราะฉะนั้นตอบ never ไม่ได้ ข้อนี้ต้องเป็น sometimes เนาะ sometimes อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว สำหรับการทำแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะอ่ะโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมระบายสีแล้วก็เขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ ทุกหน้าเลยนะคะ ก่อนถ่ายรูปส่งเนาะ โอเค thank you for today. See you again next time. Bye bye.